ไปต่อลงสีให้หน่อย จะออนไฟฝั่ง PPS
บรรยากาศในโรงงานครับ ไฟดับครับตอนนี้ มืดมิดซีรี ฝนสิตกครับผม มาแล้วครับ ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้ว อันนั้นเป็นไฟที่เห็นอยู่เป็นไฟเครื่องปั่นไฟเนาะครับ มาเบิ่งบรรยากาศในห้องผมครับผม อยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้ มืดสนิท ดีนะมีไฟฉุกเฉินอยู่ คันบ่มีไฟฉุกเฉินนี่มืดเลยครับห้องนี้ อยู่ผู้เดียว เบิ่งพุ้น ตู้ไฟดับมิดซีรี ตู้ไฟดับครับ จอก็ดับ จอดับ กดหยังบ่ได้เลย มื้อนี้ก็ดับ ดียังมีไฟฉุกเฉินอยู่เป็นหมู่ กับโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง โทรศัพท์กับเครื่องแตกๆ แบตก็สิเบิด เอา เสียงหยังล่ะ เดี๋ยวผมพาออกไปเบิ่งข้างนอก ว้าบ มืดมิดซีรีครับพี่น้อง นี่ต้องเปิดไฟ เห็นบ่ มืด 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 อันนี้ผมเปิดไอ้ไฟฉายโทรศัพท์เด้ครับนี่ ย่างยังค่อยเห็นนี่ มืดเบิด โอ้ ลมแฮง ลมแฮงครับพี่น้อง โอ้ย มึง โอ้ย พุ้นน่ะ ฝนน่ะ อย่างมืดเลยครับ อยู่ผู้เดียวต่างหาก เบิ่ง ตู้นี้ก็ดับมิดซีรี โอ้ ลมแฮง ลมแฮง นี่ ตู้ไฟดับ ปั๊มก็ดับ โอ้ อย่าลมท้อ สิตกก็ตก ฝนก็ได้ โอ้ ลมแฮงครับ ลมแฮงครับ ดับสุดโตยังวะ เบิ่งพุ้นน่ะ โอเคครับ กลับเข้าไปในห้องต่อ โอ้ นั่งเล่นต่ออยู่นี่ล่ะผมบัดนี้ โอเคครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ